สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเบิ่งชิวิตเมียฝรั่งเด้อพี่น้องเอ้ย มันบ่คือความฝันเด้อ ผู้ใดสิอยากได้ผัวฝรั่ง มันแล้วแต่ดวงวาสนาชะตาแต่ละคนบ่คือกัน มาเบิ่งแหน่พี่น้อง เมียฝรั่งปลูกผักปลูกหญ้าเฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนกินเองเด้อ เวลาว่างก็ออกมาสวน มาปลูกผัก หาเก็บปูเก็บหอยกิน อยู่คือบ้านเรานี่เด้อพี่น้องเอ้ย อย่าสิว่าได้มีได้ผัวฝรั่งแล้วสิได้มาเป็นมาดาม มันบ่แม่นเด้อจ้า มาอยู่นี่บ่ทันได้เห็นผู้ใดเป็นมาดามเด้อพี่น้องเอ้ย มีแต่พวกมาอยู่แล้วทำมาหากิน หาอยากหากินช่วยกัน เวลาว่างก็ปลูกผักปลูกของกินของใช้หาเก็บหากินคือกัน หาเก็บผักป่าผักดงมากินคือกันอยู่บ้านเราพี่น้อง มาเบิ่งแหน่ล่ะ มาเบิ่งสวนข้อยแหน่ มันสิรอดบ่
มาถอนหญ้ากระเทียมพี่น้อง ปลูกกระเทียมไว้ ก่อนสิไปเมืองไทยกลับมามันสิเป็นจั่งใดมันสิยังบ่ เสียหญ้ามันเด้อนี่ เทียมกำลังขึ้น ปลูกถิ่มไว้ อัน กลับมา หวังว่าเทวดาสิมาเหี่ยวใส่ให้ เพราะว่าสิบ่มีผู้มาหดน้ำพี่น้อง เทวดามาเหี่ยวให้ใส่ให้อาทิตย์ละเทื่อก็ยังดี กลับมาย้านแต่มันแห้งตายหมด กับถ้าหิมะบ่ตกลงมาก็สิบ่เป็นหยังดอก คือสิอันนี้อยู่ แน่พี่น้อง หญ้าแบบนี้หลายหลายเนี่ยมันขึ้นมา ขึ้นมา สิมาถอน ถอนหญ้าไว้ ถอนหญ้า กลับมามันสิเป็นแนวใด สิมาเบิ่งตอนกลับมาจากบ้านเด้อพี่น้อง ใกล้หนทางเสียงรถดังดัง
อันนี้เบี้ยบักเขือเด้อพี่น้อง กล้าเบี้ยบักเขือไว้ อันกล้าละเอาไว้ในห้อง มันก็ขึ้นอยู่ กลับมาจั่งสิเอามายาย อันนี้อันต้นบัก ต้นบักอือสองต้นพี่น้องเบิ่งแหน่บักพริกกำลังพะเนาะแพะแยะ อันอยู่ในกระถางนี่น้อยน้อยนี่คืออันต้นบักถั่ว กล้าในบักถั่วไว้พี่น้อง กลับมาว่าจั่งสิเอาลงดิน มันสิเป็นจั่งใดบัดไปเมืองไทยนี่ อั่น สี่ห้าอาทิตย์นี่กลับมามันสิเป็นบักถั่วให้บ่ หรือมันสิเป็นงูลูกเสียก หรือมันสิเป็นงูเขียวล่ะพี่น้องเอ้ย มันสิมีผู้ใดมาเบิ่งให้ สิเอาออกไปไว้จั่งใด สิยกไปไว้ทางนอก สิไปตั้งไว้ทางนอก สิให้เพื่อนบ้านมาหยอดน้ำให้บ่หรือจั่งใด ยังบ่ทันได้รู้อยู่ อันนี้กล้าไว้ทางในสวน กล้าไว้ทางในกระท่อมนาพี่น้อง ตั้งไว้ในกระท่อม อันเบิ่งแหน่ ผักชีหอมกำลังแตก ผักชีหอมนี่คิดว่าสิบ่เป็นหยังดอก สิรดน้ำไว้ อย่างนั้นก็สิให้เพื่อนบ้านมาจอกให้อาทิตย์ละเทื่อ ถ้าบ่แดดอีหลีบ่แห้งอีหลีมันก็คือสิบ่ตายดอก อั่นผักชีหอม กล้าผักชีหอมไว้กำลังแตกพี่น้อง ถ้ารอเบิ่งบัดกลับมาแต่เมืองไทยสิเป็นจั่งใด มันสิยังหรือมันสิใหญ่ ท่าติดตามเด้อพี่น้องเอ้ย ในผักข้อย ต้นบักเขือข้อย ต้นบักถั่วข้อยมันสิเป็นบักถั่วหรือมันสิเป็นงูเขียวพี่น้องมาเบิ่งแหน่ล่ะ